เมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพ ก็ย่อมแตกงอกแล้วก็ให้ดอกผลที่ไร้คุณภาพ ไร้ค่า ไม่มีราคาค่างวดที่จะเก็บเกี่ยวไปจำหน่ายในห้างร้านชั้นโชว์หรูหรา หรือเพิ่มมูลค่าราคาแพง พืชผลทางการเกษตรที่บกพร่องจะนำไปแปรรูปอันใดก็ไร้ค่า จะมีทางนำไปทำได้อย่างเดียวก็คือ ผสมเป็นกวนแยมเละเทะใส่กระปุก หรือปั่นเป็นปุ๋ยหมัก ก็เท่านั้นแหละ ย่าก็จะเล่านิทานให้ฟังว่าแบบเรื่องเด็กใจแตกนะ ก็แบบไปอายุ สิบสาม สิบสี่ ไป action อยู่ในโซเชียล ใน เฟซบุ๊ก ไอ จี TikTok อะไรแบบเนี้ยนะ ไป action ทำใบหน้ากริยาท่าทาง เหมือนกับช่ำชองในกามยุทธเนี่ย โชว์เนินอกล่องอก อายุก็เท่านั้นน่ะ แหมเก่งเนาะ นางแม่ก็น่าจะสอนลูกสาวบ้าง มากรักหลายดุ้น รู้หน้าเพศผู้ แต่ไม่รู้จะทำความสะอาดสะอ้านของเครื่องเพศตัวผู้หรือเปล่ายังไง ทั้งตัวผู้ตัวเมียน่ะ ประเภทที่ว่า เช้าเสียบคน เย็นเสียบคน และไอ้เด็กแบบนี้นะ มันต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ย ต้องระวังนะ มันสุ่มเสี่ยงว่าโรคอันเกิดจากการผสมพันธุ์ เช่น กามโรค โรคเอดส์ โรคซิฟิลิส โรคหนองใน ในโรคเอดส์นี่ต้องน่าระวังมากเลยนะ เพราะว่าเป็นแล้วเนี่ย ภูมิต้าน ภูมิต้านทานเนี่ยมันต่ำมาก ต้องไปรับยา และไอ้ไปต่อคิวรับยา สามสิบ บาท รักษาทุกโรคเนี่ย มันจะมียานี่อยู่ในบัญชีหรือเปล่า หรือจะต้องเสียเงินเพิ่ม เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่มันอบรมยังไง หรือว่าเชื้อมันไม่ถึงแถว เพราะว่าก็ลือๆกันว่าบางคนเนี่ย พ่อแม่ปล่อยปละละเลย แม่เด็กบางคนเนี่ยทำตัวซ้ำส่อนสาวโชว์ เป็นข่าวข่าวแย่ๆบ้าๆบอๆอะไรเงี้ย คงนึกว่าเด่นว่าดัง แม่ยังไง ลูกอย่างนั้น ดี เอ็น เอ เนี่ยมันก็คงจะอยู่ในสายเลือดกำพืชนะ น่าเป็นห่วงมากเลย โรคกามโรค โรคเอดส์เนี่ย แล้วเด็กมันจะไม่ระมัดระวังไง เด็กมันขาดความรู้เรื่อง เรื่องทางเพศอ่ะ แต่มันต้องการความต้องการทางเพศมันสูง คือขาดความอบอุ่นไง มันก็คงจะเหมือนพ่อแม่ของมันอะไรประมาณเนี้ย นี่นี่ก็ ก็ก็เล่าให้ฟังเลยนะ ว่าใครมีลูกมีเต้าอ่ะ ต้องดูแลกันให้ดีนะ ไม่ใช่แบบพ่ออยู่ทางแม่อยู่ทางแล้วทิ้งทิ้งกว้างๆเงินทองก็ไม่มาจุนเจือลูก และหนำซ้ำนะบางคนเนี่ย ไม่สนับสนุนเรื่องการเรียนการศึกษาของลูกด้วยนะ อะไรแบบเนี้ยเด็กเนี่ย ถ้าไม่จบประโยควิชาชีพ หรือว่าไม่จบประถมเนี่ย หรือไม่จบประโยควิชาชีพ มันก็ไม่มีรายได้ ถ้าเด็กวัยรุ่นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยมันได้เสียกัน มันจะเอาวิชาความรู้ที่ไหนไปทำมาหากินใครก็จะจ้างงาน ในที่สุดน่ะมันจะไปหนีพ้นอะไร ก็ขายตัวน่ะแหละ ยังบอกว่าบางอย่างอะ ดี เอ็น เอ มันอยู่ในสายเลือด แม่ยังไงลูกอย่างนั้น บางทีเขาว่าดูช้างให้ดูที่หาง ดูนางให้ดูที่แม่ ให้ดูให้แน่ๆเนี่ย ต้องไปดูจนถึงรุ่นยายน่ะ แม่กับยายประพฤติตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เด็กมันใจแตก ไม่ทันเติบโตเต็มที่ ก็อยากรีบเร่งมีผัวก่อนวัยอันควร ก็ปกติย่าก็ไม่ชอบไปดูเรื่องราวอะไรของใครหรอก ไม่ชอบวุ่นวาย แต่บางทีเห็นปัญหาสังคมอะไรพวกเนี้ย เราก็อดจะห่วงไม่ได้ว่าเด็กมันจะเป็นโรคสัมสอนทางเพศ โรคซิฟิลิส หนองในกามโรค โรคเอดส์เนี่ย แล้วมันก็จะไปเผยแพร่ต่อๆไป เพราะว่าเด็กมันเป็นโรคตั้งแต่อายุยังน้อยๆอะไรเงี้ย โอกาสที่มันจะไปเผยแพร่เนี่ยนะ ให้กระจัดกระจายทั่วไปเนี่ย โอกาสที่มันจะสัมสอนต่อเนื่องต่อไปเนี่ย อีกยาวนานหลายปี เนี่ย ไม่รู้ว่าอีแม่มันดูแลยังไงนะ ลำพังจะไปโทษกล่าวหาพ่อเขาก็ไม่ไม่เชิง เพราะว่าเด็กเนี่ยปกติแล้วเนี่ยความอบอุ่นมันต้องมาจากแม่เป็นอันดับแรก คือเด็กทุกคนเนี่ยมักจะมีแม่เป็นครู เป็นแบบอย่างตั้งแต่ต้นเมื่อลืมตาดูโลกมาเนี่ยนะ ทั้งแม่ทั้งยายอย่างเงี้ย